มารที่มาผจญพระพุทธเจ้าในคราวออกผนวดและก่อนตรัสรู้ ซึ่งมีนามว่าพญามารวสวัตตีมาร เป็นเทวปุตตมารดังมีประวัติความเป็นมาดังนี้ จักขอกล่าวถึงบรมโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ประทับอยู่ณสวรรค์ชั้นปรนิมมิสวัตตีภาคหมู่มาร พระบรมโพธิสัตว์พระองค์นั้นก็คือพญาเจ้าฟ้าแห่งหมู่มารนั่นเอง สังเขปประวัติการสั่งสมพระบารมี เพื่อพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณของท่านพญาเจ้าฟ้าหมู่มารนั้น ปรากฏมีในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาดังต่อไปนี้ พญาวสวัตตีมาราธิราช ซึ่งบัดนี้เป็นประธานาธิบดียิ่งใหญ่ในภาคหมู่มาร แห่งปรนิมมิตวสวัตตีสวรรค์แห่งนี้ สวรรค์ชั้นสูงสุดคือชั้นที่6 เป็นพระโพธิสัตว์ได้ทรงก่อสร้างพระบารมีเช่นทานศีลเป็นอาทิมามากต่อมาก แต่กองพระบารมีอันหนึ่ง ซึ่งปรากฏยอดเยี่ยมกว่าพระบารมีทั้งหลาย เรียกว่าปรมัตถบารมี ควรที่จะยังพุทธสมบัติให้สำเร็จ ก็คือพระบารมีที่สร้างแต่ครั้งอดีตกาลนับเป็นอสงไขย กล่าวคือใน สมัยที่สมเด็จพระพุทธกัสสปะทศพลญาณบรมโลกุตมาจารย์ ทรงอุบัติขึ้นในโลก พญามาราธิราชผู้นี้เกิดเป็นมนุษย์มีนามว่า โพธิอำมาตย์ดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีของพระเจ้ากิงกิสสมหาราช เป็นที่โปรดปรานไว้วางพระราชหฤทัยหนักหนา การวันหนึ่งพระเจ้ากิงกิสสมหาราชผู้มีพระทัยเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ได้ทรงทราบว่าสมเด็จพระกัสสปะสัพพัญญูเจ้าทรงเข้านิโรธสมาบัติ เสวยวิมุตติสุขอยู่คำรบ7 วัน ณภายใต้ต้นไทรใหญ่ และใกล้จะออกจากนิโรธอยู่แล้วจึงทรงพระราชดำริว่า พระมหากรุณาธิคุณเจ้าเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆถ้าผู้ใดได้ถวายทานจักบังเกิดพลานิสงส์ผลบุญมหาศาลล้ำเลิศ บัดนี้เราจักถวายท่านแด่พระองค์ แล้วจึงทรงให้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าถ้าบุคคลผู้ใดลอบไปถวายทานแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเราแล้วเราจักให้ลงอาญาแก่ผู้นั้น แล้วตรัสสั่งให้ตั้งกองรักษาการที่ใกล้ต้นไทรใหญ่บริเวณพระวิหารไว้อย่างกวดขันหากผู้ใดล่วงละเมิดพระราชกฤษฎีกาแล้ว ก็ให้จับตัวไปประหารชีวิตเสีย ท่านโพธิอำมาตย์แม้ได้ทราบพระราชกฤษฎีกาก็ยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายทานแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคมิได้อาลัยในชีวิตพอรุ่งเช้าจึงถือเครื่องไทยทานของตนกับภรรยารวมเป็น2ห่อ ตรงไปยังวิหาร พวกรักษาการเห็นเช่นนี้จึงถามด้วยความคารวะว่า ข้าแต่ท่านเสนาบดีเหตุใดท่านจึงฝ่าฝืนพระราชกฤษฎีกาที่ทรงห้ามไว้ ท่านอำมาตย์ได้ฟังแล้วดำริว่า ถ้าเราจักบอกแก่เจ้าพวกนี้ ด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จว่าพระเจ้าแผ่นดินรับสั่ง ใช้ให้อาราธนาพระพุทธเจ้าเข้าไปในวังก็จะได้อยู่แต่ทว่าหาควรที่เราจะกล่าวคำมุสาวาทไม่ เมื่อเราตั้งใจจะถวายทานแก่องค์พระโลกนาถเจ้าแต่กล่าวคำมุสาวาทแล้ว ทานของเราก็จักมีผลไม่ยิ่งใหญ่ ควรที่เราจะบอกตามความเป็นจริง แม้จักตายก็ตามทีเถิดเราหาอาลัยชีวิตไม่ แล้วจึงบอกไปว่า เราจะเข้าไปถวายทานแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า พวกทหารจึงจับท่านเสนาบดีมัดมือไพล่หลังนำไปถวายพระราชาเพื่อให้ทรงพิจารณาโทษ พระราชาทรงพระพิโรธเป็นอันมาก รับสั่งให้นำตัวไปตัดศีรษะประหารชีวิตเสียทันที สมเด็จพระชินสีสัพพัญญูกัสสปะพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาแก่โพธิเสนาบดี จึงเนรมิตพระพุทธนิมิตให้สถิตอยู่แทนพระองค์ในพระวิหารใหญ่ ส่วนพระองค์เสด็จปาฏิหาริย์ไปประดิษฐานณสถานที่ประหารท่านเสนาบดี ไม่มีผู้ใดเห็นจะเห็นได้แต่เฉพาะเสนาบดีผู้เดียว แล้วมีพระพุทธฎีกาว่า ดูกร โพธิเสนาบดีท่านจงมีศรัทธาอย่าได้อาลัยในชีวิต อันเครื่องไทยทานของท่านมีประการใด ท่านจงกระทำจิตให้เลื่อมใสในตถาคตเถิด โพธิเสนาบดีได้สดับพระพุทธฎีกาแล้ว ก็บังเกิดความเลื่อมใสสุดหัวใจ จึงนำห่อภัตตาหารทั้งของตนกับภรรยาอัญชลีน้อมเกล้าเข้าถวายแด่องค์พระกัสสปะสัพพัญญูเจ้าโดยคารวะเลื่อมใสอย่างสุดซึ้งแล้วจึงตั้งปณิธานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงชีวิตของข้าพระบาทก็ได้สละแล้วในครั้งนี้ด้วยเดชะผลทานนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระบาทได้ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตกาลโน้นเถิด สมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณายกพระหัตถ์ขึ้นลูบศีรษะท่านเสนาบดี แล้วทรงพยากรณ์ว่า ท่านปรารถนาสิ่งใด ความปรารถนาของท่านจงพลันสำเร็จเถิด ดูกรท่านเสนาบดี ท่านจงตั้งมั่นไว้ในใจด้วยดีเถิด ในอนาคตเบื้องหน้าโน้น ท่านจักได้อุบัติเกิดเป็นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณพระองค์หนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารช้านานหนักหนา มาในชาตินี้บังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มาร มีอายุ 921 โกฏ 6 ล้านปี ในชั้นปรนิมมิตวสวัตตีด้วยอำนาจบุญนำกรรมแต่ง แต่เพราะยังอยู่ในห้วงแห่งกิเลส เหตุยังเป็นปุถุชน จึงเกิดความเห็นสับสนวิปริต มีจิตคิดแข่งดีใคร่ทดลองบารมีสมเด็จพระบรมศาสดาสมณโคดมของเรา เฝ้าตามประจนด้วยประการต่างๆ แต่ไม่ได้ล่วงเกินทำบาปหนักประการใด สุดท้ายภายหลังมีความเศร้าเสียใจอย่างหนัก ถึงกับออกปากเอ่ยความปรารถนาพุทธภูมิซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มงคลโสรสพญามาร พญามารเป็นเทวดาในชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ได้ชื่อว่า เจ้าเป็นใหญ่ในทางกามคุณอารมณ์ ต้องการให้สัตว์โลกทั้งหลายเพลิดเพลินอยู่กับกามคุณอารมณ์ ผู้ใดตรึกที่จะออกจากกามคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการบรรพชา อุปสมบท ทำฌานหรือวิปัสสนาก็ตาม เมื่อมารรู้เข้าก็จะตามผจญผู้นั้นเพื่อไม่ให้ออกจากกามคุณไปได้ ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6อันเป็นวิสาขะ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญามารได้นำพลพรรคเสนามารมาเป็นจำนวนมาก เพื่อขัดขวางเจ้าชายสิทธัตถะ แต่ในที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้แก่อำนาจบารมีที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บำเพ็ญมา พญามาราธิราชจึงเกิดความเสียใจไปนั่งอยู่ที่หนทางใหญ่ แล้วขีดเส้นลงบนแผ่นดิน16เส้น หรือ16ช่องตาราง แต่ละเส้นหรือช่องก็ดำริเหตุแห่งการพ่ายแพ้พุทธบารมีความหมายดังนี้ เส้นที่1เราไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่2เราไม่ได้บำเพ็ญศีลบารมี เหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้น เราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่3เราไม่ได้บำเพ็ญ เนกขัมมะบารมี เหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่สี่เราไม่ได้บำเพ็ญปัญญาบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่ห้าเราไม่ได้บำเพ็ญวิริยะบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่หก เราไม่ได้บำเพ็ญขันติบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่เจ็ด เราไม่ได้บำเพ็ญสัจจะบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่แปดเราไม่ได้บำเพ็ญอธิษฐานบารมี เหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่เก้า เราไม่ได้บำเพ็ญเมตตาบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่10ไม่ได้บำเพ็ญอุเบกขาบารมีเหมือนสิทธัตถะนี้ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เป็นเหมือนสิทธัตถะนี้ เส้นที่11เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด อินทริยปโรปริยัติญาณ อันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ เส้นที่12เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด อาสยานุสยญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ เส้นที่13เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด มหากรุณาสมาปัตติญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ เส้นที่14เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด ยมกปาฏิหาริยญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ เส้นที่15เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด อนาวรณญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ เส้นที่16เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแก่การแทงตลอด สัพพัญญุตญาณอันไม่ทั่วไปแก่คนอื่นเหมือนสิทธัตถะนี้ เราจึงไม่เป็นเช่นกับสิทธัตถะนี้ มารนั่งขีดเส้น16เส้นอยู่ที่ทางใหญ่ด้วยความเสียใจเพราะเหตุดังกล่าวมานี้ ก็สมัยนั้นธิดาของมาร3นางคือ นางตัณหานางอรตีและนางราคา คิดว่าบัดนี้บิดาของพวกเราอยู่ที่ไหนหนอ จึงพากันมองหา ได้เห็นบิดาผู้มีความโทมนัสนั่งขีดแผ่นดินอยู่ จึงพากันไปหาแล้วถามว่า ท่านพ่อเพราะเหตุไรท่านพ่อจึงเป็นทุกข์หม่นหมองใจ มารกล่าวว่าลูกเอ๋ย มหาสมณะนี้หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล่วงพ้นอำนาจของเราเสียแล้ว พ่อคอยดูอยู่ตลอดเวลาประมาณเท่านี้ เวลา7 ปี ไม่อาจได้เห็นช่องคือโทษของสมณะนี้ เพราะเหตุนั้นพ่อจึงทุกข์หม่นหมองใจ ธิดามารกล่าวว่า ถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านพ่ออย่าเสียใจเลย ลูกๆจักทำมหาสมณะนั่นไว้ในอำนาจของพวกตนแล้วพามา มารกล่าวว่า ลูกเอ๋ย มหาสมณะนี้ ใครๆไม่อาจทำไว้ในอำนาจได้ บุรุษผู้นี้ตั้งอยู่ในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ธิดามารกล่าวว่า ท่านพ่อ พวกลูกชื่อว่าเป็นสตรี ลูกๆจักเอาบ่วงคือราคะเป็นต้น ผูกมหาสมณะนั้น แล้วนำมาเดี๋ยวนี้แหละ ครั้นแล้วธิดามารจึงเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทูลว่า ข้าแต่พระสมณะ พวกข้าพระบาทจะบำเรอบาทของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงใส่ใจถึงคำของพวกนาง ทั้งไม่ทรงลืมพระเนตรแลดู ทรงนั่งเสวยสุขอันเกิดแต่วิเวกอย่างเดียว เพราะทรงน้อมพระทัยไปในธรรมอันเป็นเครื่องสิ้นแห่งอุปธิอันยอดเยี่ยม อุปธิเป็นชื่อของกิเลสก็ได้ ขันธ์ก็ได้ ธิดามารคิดกันอีกว่าความประสงค์ของผู้ชายเอาแน่ไม่ได้ บางพวกมีความรักหญิงเด็กๆ บางพวกรักหญิงผู้อยู่ในปฐมวัย บางพวกรักผู้หญิงอยู่ในมัชฌิมวัย ถ้ากระไรพวกเราควรเอารูปต่างๆ อย่างเข้าไปล่อ แต่ละนางจึงเนรมิตอัตภาพของตน โดยเป็นหญิงวัยรุ่น หญิงกลางคน หญิงผู้ใหญ่ เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าถึง6 ครั้ง แล้วทูลว่าข้าแต่พระสมณะ ข้าทั้งหลายจะบำเรอบาทพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงใส่พระทัย แต่ทรงน้อมพระทัยไปในธรรม เป็นเครื่องสิ้นไปแห่งอุปธิอันยอดเยี่ยม นิพพาน ธิดามาเหล่านั้นพากันกล่าวคำเป็นต้นว่า เป็นความจริงบิดาของพวกเราได้กล่าวไว้ว่า พระอรหันต์สุคตเจ้าในโลก ใครๆจะนำไปง่ายๆด้วยราคะหาได้ไม่ ดังนี้แล้วพากันกลับมายังที่อยู่ของบิดาตน เหตุ 16 ประการเท่านั้น ที่พระยามาราธิราชมีไม่เสมอพุทธองค์ จึงได้ชื่อว่าโสรสมงคลคือเหตุ 16 ประการแห่งการพ้นบ่วงมารของบรมโพธิสัตว์ เป็นมงคลแก่โลกที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น